Bumper to Bumper ฮะเรายังคงอยู่ในบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 ครับ แน่นอนฮะ เราอยู่ที่บูธ MG ฮะ ตอนนี้นะ โอ้โห เดือดจัด เดือดจัดตอนนี้
ทุกคนห้ามพลาดคลิปนี้นะ
ครับผม
ผมบอกเลยนะ วันนี้มันอะไรกันครับเนี่ย
มันเดือดมากฮะ
ที่บูธ MG มีเรื่องราวเยอะมากๆนะทุกคน
ครับ ครับ
นอกจากรถใหม่ที่เปิดตัวนะ ครั้งแรกเนี่ยสองรุ่นมีการประกาศราคานะฮะเขาขนทุก
ครับ ครับ
line-up มาครบเลย
อืม ครับ
ย้อนกันนิดนึงครับพี่อาร์ต MG เนี่ยถ้าเราไล่เรียงรถของเขาจำได้ไหมมีรถอะไรบ้าง เริ่มต้นจากคันเล็กสุดเลย 3 MG4 นะฮะแล้วก็เป็น
MG 3 MG 4 ครับผม
MG5
ครับ
นะครับวันนี้ในบูธก็ยังมีในส่วนของรถตู้ด้วย
ครับ
Maxus 9
Nexus 9
Maxus 7 ก็มาครบอยู่รอบบูธเลยฮะแต่ว่าไฮไลท์จริงๆคือการประกาศราคา
โอ้โห มาครบ ครับ ใช่
นะครับ แล้วก็มีในส่วนของเซอร์ไพรส์ด้วย
ครับผม
แต่ทั้งนี้ขออุบไว้ก่อนนะเดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังกันนะครับ
อ่ะ อืม
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูไฮไลท์ของเขาเลย คันแรกครับวันนี้
ครับ อืม
MG S5 EV
S5 EV โอ้โห
ใหม่ครับทุกคน นี่คือ SUV นะ ถ้าบอกว่ามันเป็นขนาด B ป่ะ แต่ว่ามันใหญ่อะเขาบอกค่อม
ใช่ ใหญ่ ใหญ่ไป C แล้ว
ไป C แถมราคาเริ่ม
ครับ
700,000 นิดๆเบาๆโอ้โหอยากดูตัวจริงแล้วขอเข้าไปดูในบูธได้ไหมฮะ
โอ้โห ราคาเบาเนาะ ครับผม เดี๋ยวไปดูกัน
ครับผมไปดูกันครับผม
นะ ครับ เอ้า ยังไม่ไป ยังไม่ไป ยัง คันนี้ก็มีไฮไลท์เหมือนกัน อ้าว หลายคนอาจจะงง MG4 เปิดมานานมากแล้วมีไฮไลท์อะไร
อุ้ย
เมื่อกี้เลย
ครับผม
ปรับลดราคาโอ้โห
คนลุกสู้ทุกคน ปรับไปแล้วอ่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะ
ครับผม
ขอเปิดดูนิดนึง ทีนี้เขาเปิดมาด้วยกัน 2 รุ่นเอา 2 รุ่นมาครับ
เหลือเท่าไหร่แล้ว
ตัวอย่างนะฮะ รุ่น Standard Range รุ่นดีนะ
ครับ
ของเดิมเนี่ย 700,000 กว่า ราคาใหม่ฮะ
โอ้โห
559,900 บาท
โอ
เป็น้ไงอ่ะ
ยตายแล้ว 500,000
ยังไม่หมดฮะสำหรับแฟนคลับ
ครับผม
รุ่น Long Range
ครับ
ที่มีระยะทางการวิ่งที่มากกว่าครับ
โอ้โห
Long Range รุ่นดีครับ ราคาใหม่นะครับของเขา 664,900 บาทครับผม
โอ้โห
อุ้ย
เฉพาะในงาน
เฉพาะในงานนะทุกคน ราคาที่ผมบอกไปทั้งคู่เนี่ย
ราคา
แค่เฉพาะในงานนะ
ครับ
รีบมานะ เพราะว่าเรายังเหลือเวลางานอยู่ถึงวันที่ 6 เมษายนนี้เท่านั้นนะ
โอ้ย ใช่
คุณมีแผน MG4 อยู่
หมดแล้วเดี๋ยวแพงนะ
คุ้มสุดๆครับผม นี่คือเซอร์ไพรส์สิ่งที่เกิดขึ้นเรียกว่าเหตุการณ์วันต่อวันเลย
คือแม่เหมือนเขาเห็นคู่แข่งแล้วเขาเฮ้ย กูจะไปยอมได้ไงไอ้ลดลงไปดิ
เออ
ผู้บริโภคได้เปรียบฮะแล้วรีบมาซื้อครับรีบมาซื้อครับเพื่อนครับ
ครับผม ใช่
โอกาสอย่างนี้มีไม่มากนะคันนี้เสร็จเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันกับนี่เลย IM6 ครับผมไปครับ ก่อนที่จะไปรุ่นไฮไลท์อีกนี่อีกหนึ่งรุ่นที่เป็นไฮไลท์ของบูธ MG เหมือนกันนะครับนั่นก็คือ IM6 ครับผมคันนี้
ครับผม เราได้ไปรีวิวมาแล้วนะใครอยากดูละเอียดมีรีวิวให้ดู
ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก IM เราจะไม่เห็นโลโก้
ครับผม
MG ตรงนี้นะ
ใช่
นี่คือรถเรียกว่า
แบรนด์ IM
พรีเมียมขึ้นมาหน่อย
ครับ
ในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้า
ใช่
เซอร์ไพรส์ที่พี่อาร์ตพูดถึงก็คือการประกาศลดราคาครับผม
ปรับลดราคาเหมือนกันครับผม
ในงานนี้มีเหตุการณ์นี้อีกแล้วนะ IM6 เนี่ยเขาขายด้วยกัน
ครับ
2 รุ่นย่อยนะทุกคนเขาเริ่มต้นที่รุ่น RWD คือขับเคลื่อนล้อหลัง
ครับผม
นะครับกับอีกรุ่นหนึ่งคือ All Wheel Drive นะครับขับเคลื่อน4ล้อราคาเนี่ยเขาเรียกว่าในงานเนี่ยบอกเลยว่าชั้นลดไปอีกรุ่นละแสนบาท
ครับ โอ้โห
ครับผมก็คืออย่างรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาเหลือ
ครับ
1,299,000 เองนะ
ครับผมรุ่นเริ่มต้น
แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นเนี่ยที่เป็น All Wheel Drive เนี่ยเหลือ 1,699,000 ครับ
ก็ถ้าขับ2นะครับขับล้อหลังก็จะสามารถวิ่งได้ต่อการชาร์จ1ครั้งประมาณ550กิโลเมตร
ครับผม ใช่ครับผมส่วนอีกหนึ่งรุ่นเนี่ยมี
นะครับผม
performance ที่มากกว่า แต่ว่าเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยกลับวิ่งได้ถึง
ครับ
634 กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จนะ เพราะแบตเขาลูกใหญ่จริงๆทุกคนนี่คือ
ครับ
100 กิโลวัตต์ฮาว
ครับ
อยู่ในรุ่นนี้นะ ต้องบอกว่าฟังก์ชันลูกเล่นของเขา
เยอะมากนะครับคันนี้
เยอะในการขับขี่นะครับ รวมถึงภายในที่ค่อนข้างที่จะพรีเมียมเลยนะครับผม
ใช่เด่นๆของเขาก็คือตัวฟังฟีเจอร์ต่างๆที่เขาให้มาหรือกล้องต่างๆที่เขาให้มานี่ค่อนข้างแม่นยำและชัดมากนะครับ ถึงขนาด เอาผ้าปิดยังขับได้เอา
<laughs>
เขาจำลองว่าโอ้โหมันแบบฝนตกหนักแล้วมัวมากมองไม่เห็นทางเลย
ครับผม อืม
สามารถดูผ่านกล้องได้แล้วก็ขับไปได้
มันจะเป็นฟังก์ชันใหม่
นี่เป็นไง
ๆที่เพิ่มเติมเข้ามาในปีนี้เราจะได้เห็นอย่างเช่นพี่อาร์ตบอกเลยนอกจากกล้องรอบคันเราไม่คุยเรื่องนี้กันแล้ว
นะครับ ถอยจอดวิ่งจอดได้หมด
เดี๋ยวนี้มีกล้องที่แสดงตรงหน้าจอ
ใช่
มี Crab Mode
แชปโหมดเข้า
ที่เป็นโหมดปูออกจากที่จอดรถ
ใช่ได้สบาย
นะครับสามารถหักหลบหลีกอะไรต่างๆ คันนี้
อันนี้มีหมด
ทำได้เอง
คันนี้มีหมด
ที่สำคัญ MG ในปีนี้เขาคุยเรื่อง Lifetime
นั้นเขา lifetime warranty ทุกรุ่นนะที่เป็นไฟฟ้า
Warranty ด้วย ใช่ครับผม ตอนแรกเราเข้าใจว่าเฉพาะรถรุ่นใหม่ๆนะแต่อยู่ประกาศปุ๊บเลยรถฉันใช้กันไปเลยครับประกันตลอด
ไม่ทุกรุ่น แบตพังเปลี่ยนให้ใหม่
ชีวิต <laughs> โอ้ยไปแค่นี้มันก็อุ่นใจนะ
ใช
ผู้บริโภคอ่ย่างเราพอบอก lifetime
โอ้สบายแล้ว
ไม่ต้องมานั่งถามแล้ว5 ปี 8ปี
แบตเท่าไหร่ไม่ต้องถามแล้ว
ไม่ถามแล้ว
เฮ้ยนี่แบตเท่าไหร่เนี่ยแบตพังแล้วจะเสียตังค์เท่าไหร่ไม่มีฟรีฟรีครับฟรีตลอดนะครับผม
ครับผม ไม่มีฮะ เออ
เปลี่ยนให้ใหม่ตลอดอันนี้คือ1ไฮไลท์นะลดไปอีก 100,000 บาทโอ้โหเป็นไงเดี๋ยวไปดูโน่นไฮไลท์สุดท้ายบนเวทีไปครับ และนี่คือรุ่นสุดท้ายฮะไฮไลท์ของทางบูธ MG ครับ MG S5 EV ครับผม
เอาละครับ ราคาเขาเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะขายทั้งหมด
ครับผม
3 รุ่นย่อยราคาดังนี้เลยครับ
ครับ
เริ่มต้นที่รุ่น D ครับ Standard นะครับขับเคลื่อนล้อหลังครับ 719,900 บาทครับ ถัดมาเป็นรุ่น X ครับ Standard นะครับขับเคลื่อนล้อหลังครับ 679,900 บาทครับ และรุ่นท็อปสุดครับ รุ่น V ครับ Long Range ขับเคลื่อนล้อหลังครับ 899,900 บาทสำหรับไฮไลท์ของเจ้าคันนี้นะ
ครับ
พอเราเข้าไปได้นั่งเข้าไปเห็นคันจริงแล้วต้องบอกว่า
ครับ
โอ้โห มิติรถค่อนข้างจะกว้างขวางนะ มีความสะดวกสบายสูงทีเดียว
ใช่ ถูกต้อง
ที่สำคัญราคา 700,000 กว่า ทุกคนเป็นเจ้าของได้ไม่ยาก
ใช่ นี่หน้าตาหล่อเหลาเอาการ
คันนี้ครับผม ซึ่งระยะทางจริงๆแบต2รุ่นเนี่ยมันก็มีความใกล้เคียงกันอยู่
อืม ครับ
แบตตัวหนึ่ง400 กว่าโลนะครับแล้วก็ตัวท็อปของเขาที่บอก
อืม
long range 550 กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จครับผม
500 กว่าโล ก็เพียงพอต่อการใช้งานเนาะ
เพียงพอ
เป็นระยะทำการพอดีนะฮะ
ใช่คุณดูราคาด้วย
ใช่
รถ 700,000 เริ่มต้นวิ่งได้
อืม
400 กว่าโล
อ่า
เจ๋งปะล่ะ โอ้โห
ใช่ ดูหน้าตาของเขาโฉมรูปลักษณ์ภายนอกนี่ คุ้นตาไหมล่ะ เหมือน MG4 เลย แต่ยกสูงขึ้นมานะครับแน่นอนฮะ
ใช่ครับผม
การขับขี่สนุกเหมือน MG4 อย่างแน่นอน
สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน
นี่
เพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน
ถูก
สมมติว่าแพลตฟอร์มนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง
ใช่
ขับสนุกเหมือน MG4 ถ้าคุณทำภาพจำได้ใช่ไหม
ใช่
ความขับสนุกเขาเป็นยังไงคันนี้ได้แบบนั้น
อืม
แถมเขายังมีการปรับจูนช่วงล่าง
ใช่
ให้มีความสบายแบบ
ให้ soft ลงมาหน่อย
SUV ด้วย แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดของรถแบบนี้คือคนนั่ง
อืม ใช
นะครับเขา
่
MG คุยเลยบอกว่าคันนี้คนขับสนุกแล้ว
อืม
คนนั่งก็นั่งสบายด้วยครับผม
ใช่เพราะว่าช่วงล่างเขาเป็น five link เพื่อนด้านหลังเนี่ยสี่
ครับ
four link ไม่พอเอา five link ไปเลยนะขึ้นลงนี้เฉียงทะแยงได้ด้วย
ใช่
<laughs> นะรองรับทุกสภาพถนนสบาย
ใช่ครับ
นะครับนั่งสบายนั่งนิ่มอย่างแน่นอนนะครับ
ก็สรุปครับไฮไลท์สำหรับ Motorshow รอบนี้ของ MG นะ
อืม
มีการเปิดตัวรถใหม่ 2 รุ่น พร้อมกับทำราคาพิเศษในงาน
ปรับราคา ครับผม
รวมทั้งเอารถมาโชว์ เรียกว่าทุกรุ่นทุกรุ่นย่อยเลยที่เราบอกไปนะ
ครับ
มีเพิ่มเติมด้วยมี
อืม
Cyberster
โอ้มาอีกแล้ว
จอดอยู่ด้านหลังก็ยกมาครบ
มาด้วย ใช่
ทุก line up ที่สำคัญมีการประกาศ แล้วก็เน้นย้ำเรื่องของ warranty ที่เป็น lifetime ในรถแต่ละรุ่นของเขาด้วย ก็กล้าที่จะให้เลย
ใช่ครับ ใช่
พร้อม offer ข้อเสนอในงานดีมากๆบางรุ่นเนี่ยเรียกว่า
อืม
โอ้โห นอกจากราคาที่ลดแล้วของแถมยังแน่นเหมือนเดิม
ครับผม
ครับผม
รับประกันแบต lifetime warranty ก็คุ้มแล้วเพื่อนเอ้ยนะฮะ
และนี่คือทั้งหมดครับของ MG ครับในงานบางกอก
<laughs> ครับ
International Motor Show ครั้งที่ 46 มาเจอกันได้ครับ ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีครับสำหรับวันนี้ครับ ขอขอบคุณทุกคนนะที่รับชมแล้วก็ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เรา Bumper to Bumper ด้วยครับผม
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ